อืมสวัสดีครับทุกคนนะ คือวันนี้ผมมาเล่นแบบ brookhaven น่ะ คือผมอาจจะเพิ่งมาทำ YouTube ใหม่ๆนะทุกคนอาจจะยังไม่เห็นผมเล่น Roblox แบบนี้มากก็จะเห็นแบบ ก็จะเป็นเป็นเรื่องของฉันนะใน Roblox ที่ผมทำลงไปเนาะ นะอันเนี้ยผมจะไป เกรียนคนนะครับอันดับแรกก็ต้องเพิ่มความเร็วเป็นเจ็ดสิบไปเลย แล้วก็เพิ่มการตั้งค่าอะไรไม่รู้นะครับ ไปบวกไฟเจ็ตจะได้เร็วๆครับ เออนั่นแหละ เออผมก็ชนอีกแล้ว ชนตลอด ผมไม่มีใบขับขี่ชนตลอดเนาะ ไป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 อืมบ้านนี้มันน่าปล้นจังวะ เออ ต้องแต่งตัวมาอนันต์ตับเป็ดซะหน่อยแล้ว
Dina rika suku.
ไปจากนั้นเราก็จะปีนบันไดขึ้นไปนะทุกคนนะไปขึ้นไปให้สุดเลยปีนไปเลยเอ้ยมันจะมาเวรเราต้องระวังนะครับ เออ ไปไปไปเฮ้ยเอ้ามันลบบ้านทิ้งอ่ะโอ้โหต้องไปบ้านหลังอื่นแล้ว ไปกัน จะนั่งมอเตอร์ไซค์เทพไว้ไม่เอาดีกว่า ไปกันครับ อืมเอาอะไรไปดีนะ ระเบิดสำคัญที่สุด เตียงอยู่ตรงไหนแล้ววะ เออ เตียงอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยท่านผู้ชมเตียงอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่นี่ครับ ไปกันไปกันปีนบันไดขึ้นไปเลย ไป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  go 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 let's go ไป กางเตียงอันดับแรก กางเตียงโอ้ยไม่เข้า รอบสอง ไม่เข้า รอบสามไม่เข้า นอนก็เข้าไม่ได้ เออทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยกลับด้านอีกแล้ว เฮ้ย ได้ได้ต้องได้นี้สุดก็ทำได้ ไปไปแล้วบนบ้านกันทุกคนไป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  เข้ามาได้แล้วอ่ะแต่ว่าเขาเปิดตู้เซฟเอาไว้อ่ะทำไงดีก็ไปหลังอื่นด้วยกัน อืมหลังไหนอ่ะสนใจบ้างอ่ะ ก็แทบไม่มีแล้วนะ งั้นวับไม่มีสักหลังเลยอ่ะแถวเนี้ย เฮ้ย เราต้องตั้งแคมป์ตรงนี้ ตั้งแคมป์ไว้เลยครับ ดูไว้ก่อนเลยตั้งแคมป์ไว้เลยไปทุกคนทุกคนไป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 จากนั้นผมจะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับเพราะว่า ไม่อยากเป็นอดัมตับเป็ดแล้วและต่อไปนี้จะไม่ใช่การเป็นอดัมตับเป็ดแต่จะเป็นการเกลียนคนแบบซูเปอร์ไอดอลจะมีชาวลุงนะครับ
Super Idol 的笑容都没你的甜。
ต่อดีกว่าไปไม่ต้องรับฟังซูเปอร์ไอดอลแล้วไปไปไปทุกคนไป อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะปิดก่อนนะกัน ไปกันครับ ไปไปไปเป็นคันสีแดงก่อนนะครับมันเป็นเทคนิค จากด้านหลังก็เขียนคำว่าไงนะครับ ไง นะไง ไง ไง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  แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็เปิดไอโตสปีดเจ็ตด้วยนะครับเป็นไฟนะครับเฮ้ยผมลืมไปนี่ผมยังไม่ได้เปิด แต่ต้องเปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เปิดแหละดูก่อนครับ อืม ไม่มีบ้านไหนให้เกียร์เลยอ่ะ อืมน่าจะต้องเปิด high speed jet แล้วแหละทุกคนทุกคนว่าไหม เออแต่ผมว่ามันต้องเปิด high speed jet แล้วแหละมันจะได้ไปเกรียนคนได้แต่ผมว่านะ ไม่ต้องเปิดดีกว่าพุ่งเข้าไปเลย เปิดก็ได้วะ ไปกัน Skibidi dom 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 เย่เย่ Skibidi dom dom เย่นีบนีบนีบไปกันทุกคนจากนั้นให้หยิบไอ้กล่องลังขึ้นมาแล้วมันจะสามารถเสกได้แล้วเขาพิมพ์อะไรไม่รู้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนั่นแหละครับเอากล่องนั่นแหละแล้วก็เสกอะไรก็ไม่มั่วๆเลยครับอย่างเช่นผมอ่ะอาจจะผมคิดว่าผมจะเสกเป็นแบบไอ้ได้เป็นที่เล่นเกมอ่ะครับนั่นแหละ นะผมคิดว่าเราจะเสกอันนั้นน่ะไปกันไปกันโยโยโย่ อันนี้ดีไหมอ่ะไม่เอาดีกว่าครับมันเอาเป็น กล่องดีไหมไม่เอาเอาเป็นอย่างอื่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา งั้นต้องเอาเป็นอันนี้แล้วเครื่องเล่นเกมที่คิดเอาไว้ อืมวางวางไปเลยอืมวางไม่แบนอ่ะวางไปเลย <laughs> วางไปเลยวางไปเลย วางไฟสีนีออนไปด้วยไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยหมดเขตจำกัดแล้วอ่ะน่าเสียดายมากเลยอ่ะทุกคนนะ เอ้ยเหนื่อย ทุกคนนะผมจะซื้อบ้านมาแล้วก็ขายบ้าน เป็นการจบคลิปนะครับทุกคนนะซื้อบ้านปุ๊บจากนั้น ก็จะขายบ้านทิ้ง คนฉลาดเขาทำกันครับ เป็นการตลาดแบบ exclusive ครับอ่ะลบบ้านทิ้ง ทุกคนนะ ไว้เจอกันวันหลังนะครับทุกคนนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และดูยอดวิวกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย